โบ ชญาดา รวมตัวพร้อมหน้า ฟลุค นาตาลี น้องอชิ จัดงานวันเกิดให้สามี เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งมิตรภาพที่เหนียวแน่นมากๆจริงๆค่ะสำหรับโบ ชญาดากับอดีตสามีฟลุค เกริกพล ถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปหลายปี แต่ก็ยังคงเป็นพ่อแม่ที่สุดแสนจะอบอุ่นให้กับลูกชายเสมอ อีกทั้งก็ยังมอบความหวังดีให้กันตลอดมา ล่าสุดโบ ชญาดานั้นก็ได้เผยภาพครอบครัวสุขสันต์เมื่อทางด้านฟลุค นาตาลี และน้องอชิ ได้จัดงานวันเกิดย้อนหลังให้กับสามีของเธอ แบงค์ กฤชพล พร้อมทางแคปชั่นว่า พี่แบงค์ Birthday Dinner with my Hansa Family ขอบคุณพ่อฟลุคกับน้องลีที่ฉลองวันเกิดย้อนหลัง 9 เดือน 9 ให้พี่แบงค์นะคะ Love you all งานนี้แฟนๆ ต่างก็เข้ามากระหน่ำกดไลค์ให้กับความน่ารักของครอบครัวนี้กันอย่างรัวๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสองครอบครัวใหญ่ที่รวมตัวกันแบบอบอุ่นต่อหัวใจสุดๆไปเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ